สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ วันนี้มาปะกับเมนูครับ แก๋งแคไก่ใส่ผักหลายๆ หม้อๆ เลยครับ เตรียมผักแก๋งแคไว้นักๆ ครับผม ก่อนอื่นครับ ตำน้ำพริกครับ หอมขาว หอมแดง จะไคร้นะครับเนาะ กะปิครับ ใส่ฮ้าเหียหน้อยนะครับเนาะ นะครับ เอาไก่ไปคั่วครับ หลังจากนั้น เอาน้ำเข้าใส่ครับ ใส่ป๋าฮ้าเหียหน้อยครับผม เมื่อไก่มันสุกแล้วครับ เอาผักตี้เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปครับ ผักแก๋งแคนะครับ ซื้อกาดมาครับ เปิ้นขายเป๋นก๋องเป๋นก๋องครับเนาะ มีมะเขือ บักถั่วครับ ผักแคบครับ ยอดป๊าวครับเนาะ มะระขี้นกครับ เห็ดหูหนูครับ เปิ้นจัดไว้เป๋นก๋องเป๋นก๋องแล้วครับ เตรียมผักตี้สุกจ๊าๆ ครับ ใส่ลงไปทีหลังครับเนาะ มีผักแคครับ ยอดผักละหม้อๆ ครับผม นะครับ ใส่ตวยลงไปเลยครับ คนไปคนมาสักกำ รอหื้อผักตี้เฮาใส่ไปสุกสักกำนะครับเนาะ แก๋งแคไก่นี่เป๋นแหมเมนูนึ่งครับตี้เหมาะขนาดครับ สุดท้ายแล้วครับ เอาข้าวคั่วตี้เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปในหม้อ ในเมนูแก๋งแคไก่เฮาเลยนะครับเนาะ วันนี้ไปถ่ายคลิปบ่ตันครับ ได้มาบ่ครบครับเนาะ ขั้นต๋อนต้นๆ หายไปครับเนาะ เป๋นหยังครับ ของกิ๋นบ้านเฮาเยียะง่ายๆ ครับผม ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบ เสร็จเรียบร้อยครับ แก๋งแคไก่ใส่ผักหลายๆ ครับเนาะ เมนูนี่เป๋นเมนูตี้เหมาะๆ เลยครับ จ้ำข้าวนึ่งฮ้อนๆ เฮ้ย เหมาะขนาดครับผม มันตึงลำแต๊ๆ ครับ ของกิ๋นบ้านเฮาครับเนาะ ว่าเมนูหยังครับ เยียะหื้อมันเต๋มใจ๋เต๋มนี่ครับ มันเหมาะครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับเด้อนะครับ เมนูแก๋งแคไก่ใส่ผักหลายๆ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ